การเรียนการสอนทางไกล โรงเรียนบ้านโนนงามอุดมวิทย์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3โดยมีผู้อำนวยการโรงเรียนชื่อนางดาวรุ่งมุกดากิจ ข้าราชการครู 6 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน ครูอัตราจ้าง 2 คน รวมข้าราชการครูทั้งหมด 10 คน นักเรียนรวมทั้งสิ้น 122 คน ท่ามกลางวิกฤตย่อมมีโอกาสที่ซ่อนไว้เสมอ ในการแพร่ระบาดไวรัสโคโรนา 2019 ทำให้การดำเนินชีวิตเปลี่ยนไป การจัดการบริหารการศึกษาเปลี่ยน เราต้องพร้อมทุกสถานการณ์ตามบริบทสถานศึกษา โรงเรียนอาจหยุดได้ แต่การเรียนรู้หยุดไม่ได้ สำหรับโรงเรียนบ้านโนนงามอุดมวิทย์ ได้จัดการเรียนการสอนตามบริบทของชุมชน มีการประชุมวางแผนและประชาสัมพันธ์ให้ผู้ปกครองได้รับทราบ และมีการสอนหลายช่องทาง โดยให้คณะครูออกสำรวจโดยการเยี่ยมบ้าน นำข้อสรุปต่างๆมาปรึกษาหารือกัน และก็จัดการสอนตามรูปแบบของชุมชน โดยการทำใบงานให้กับนักเรียน และมีครูผู้ปกครองเป็นผู้สอนให้นักเรียน ถ้าหากนักเรียนไม่มีความพร้อมที่จะเรียน ครูก็นัดหมายให้นำการบ้านมาพบปะที่โรงเรียนในเช้าวันจันทร์
โอ้บ่คือกันน่ะเป็นจังไดอยู่บ้านมีอีหยังบ่มีอินเทอร์เน็ตมีหยังบ่
บ่มีหยังจักอย่างเลยจ้า
โทรทัศน์เจ๊ก็รุ่นใด
โทรทัศน์ก็บ่มี
เด้
บ่มีหยังจักอย่างบ่มี
บ่ได้เบิ่งหยังโทรศัพท์มีเครื่องเดียวห่างๆบ่
แนวสิได้อ่านบ่ได้เบิ่งเลย จ้ามีโทรศัพท์เครื่องเดียวห่างๆอยู่เรือนนั่นล่ะจ้าบ่มีเลย
อ้าวยาย
เมื่อโรงเรียนได้รูปแบบที่เหมาะสมแล้ว โรงเรียนยังส่งเสริมให้ผู้ปกครองเป็นครู สอนทักษะชีวิต เช่น การประกอบอาหาร การกำจัดขยะ และการเรียนรู้อาชีพ เราสามารถสรุปได้ 4 รูปแบบดังนี้ 1. อาชีพครอบครัวของหนู 2. เลียนแบบพ่ออย่างพอเพียง 3. 7R พาเพลิน 4. สมาธิตั้งมั่น ในการจัดการเรียนการสอนสถานการณ์แพร่ระบาดโควิด ระยะที่ 3 เตรียมเปิดเรียน 1 กรกฎาคม 2563 เตรียมความพร้อมบริบทที่เหมาะสมตามมาตรการของหน่วยงานต้นสังกัด 4 มาตรการ 8 จุดเน้น ค่ะสำหรับการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 จะเน้นที่ผู้เรียนมีคุณธรรม นำความรู้ ครูสอนดี ชุมชนร่วมพัฒนา โรงเรียนบ้านโนนงามอุดมวิทย์ ขอขอบพระคุณผู้มีส่วนได้เสียทางการศึกษาทุกท่าน ที่ช่วยเหลือโรงเรียนตลอดมา ขอกราบขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ขอบคุณค่ะ